โปเกมอนแล้วก็เป็นพลาสเตอร์ธรรมดาแล้วก็หลุดไปแล้วถ้าใส่ๆคงไม่หลุด น้องพอครับเป็นกำลังใจให้นะครับเพิ่งจบใช่ไหม ขอให้ ได้งานดีๆนะขอให้สังคมที่ทำงานดีๆแล้วก็เป็นงานที่ เรารักที่จะทำจริงๆขอให้เจองานนั้นนะ มีอะไรที่อเมริกาครับพี่เต พี่เตไปงาน Samsung Unpack ครับเปิดตัว Samsung Galaxy S25 เอา S25 Series ใครอยู่ปะเนี่ย ฝากติดตามด้วยนะ Samsung ก็ส่วนใหญ่เปิดรวม ก็ทำสีตระกูล S ก็ หลังๆวันนี้เปิดประมาณเดือนมกราต้นปีแล้วก็กลางปีก็จะเป็นพวกซีรีส์4อะไรเงี้ย ใครเป็นแฟนคลับ S Series ก็รอแป๊บนึงนะครับใกล้จะเปิดตัว S25 แล้ว ตัวใหม่จะมาแล้ว รับรอง พูดคำว่าอะไรเดียว ประสบการณ์การใช้งาน ว้าวแน่นอน สรุปยังไงอะไม่เห็นมีคนบอกเลยอะแต่โอเคไปค่อย ลังเลระหว่าง plus กับ Pro รอดูเดี๋ยวรอดูยังสปอยไม่ได้ ต้องรอพร้อมๆกันตอนเปิดตัวถ้าเปิดตัวที่อเมริกามันจะตรงข้ามกับไทยใช่ไหมเดี๋ยวไปจะพยายามไลฟ์ให้ทุกคนดู ต้องเลือกสีเพราะครั้งนี้เตแบบ อยากดูว่าสีพิเศษจะมีสีอะไรบ้าง พี่เตอย่าทิ้งของไว้ข้างหลัง ไปซื้อของมาช้อปปิ้งกับณนนท์มา ได้มา2ถุงใหญ่ วันนี้ตอนอยู่โตเกียวครับ อยู่โตเกียว พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะพาไปทำอะไรแต่พรุ่งนี้ก็จะไปอเมริกา คิดว่าจะไปร้านกล้องมือสอง อย่าเลยนะอย่าลุ่มล่าม ได้โปเกมอนได้ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ไหมเฮ้ยไม่ได้ไปเลยอ่ะ พี่เต who's with you I'm alone Yui I'm alone I'm working on the test give it a boost fighting สวัสดีพี่เต watching from Philippines Mabuhay รีวิวเกรดอินหน่อยค่ะน่ารักดีนะแต่ไม่เคยอ๋อเคยทำงานกับเกรดอินแล้วทีหนึ่งแบบไม่เคยเจอในโหมดทำงานอะ ก็ตอนไปเที่ยวก็อยู่ด้วยกัน คือหมายถึงว่าไม่เคยเจอโหมดที่เขามาคู่กันอะไรเงี้ยบ่อยๆเพราะว่า ครั้งแรกก็คือในรายการที่ไปถ่ายใช่ไหมน่ารักดีอะมันจะเป็นอีกไวบ์หนึ่งที่ ถามก็ไม่ซ้ำกับคู่ไหนเลยจริงๆนะหมายถึงว่า วายพี่คนหนึ่งเป็นคนหนูมากๆแล้วคนหนึ่งก็เป็นคนที่แบบคุณชายสุภาพสุภาพหน่อยอะไรเงี้ย อืม แต่ อิน แต่ครั้งเนี้ยที่มาอินคุยกับออฟเยอะ เพราะปกติก็ไม่หมายถึงว่าด้วยความที่เตบอกอะเราไม่ค่อยรวมกลุ่มมาทำงานพร้อมกันเยอะๆอย่างนี้แบบนานมากใช่ไหม พอมาครั้งเนี้ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนพอมากัน10 คนมันก็มี มันไม่สามารถอยู่พร้อมกันเป็นใหญ่ๆอย่างนี้ได้มันก็จะแบบแบ่งๆกันไปอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม มีวันหลังๆอ่ะอินนั่งกินข้าวคุยกับออฟเยอะมากเลยอะซึ่งเอ้ยตอนแรกไม่คิดว่าสองคนนี้จะแบบไว้คุยกันได้แต่ว่าสองคนนี้ก็คุยกันได้เยอะเหมือนกันนะแปลกใจเหมือนกัน เอาปกติอ่ะ อินเขาจะแบบ ก็จะคุยกับบุ๊กกับนิวเยอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าครั้งนี้มีแก๊งแปลกๆก็คือแก๊ง เตบุ๊กเกรดงงๆชอบงงๆชอบแบบ มันไม่ได้เป็นแก๊งอะไรมันชอบแบบอยู่ดี ชอบแซวแกล้งอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่ไม่รู้อยู่ดีไปเกิดขึ้นได้ไงมันก็งงๆเหมือนกันแต่ว่ามีเตบุ๊กเกรดนิวออฟ5 คนเล่น ROV ด้วยกันที่ห้องตอนกลางคืนแบบ แล้วคือเน็ตห่วยมากแต่แบบ <laughs> ไม่รู้ทำไมอยู่ดีก็พยายามอยากจะเล่นกันให้ได้ใช่ป่ะแล้วก็ลงแรงแล้วคือขนาดรู้ว่าเน็ตห่วยก็ยังจะลงแรง แล้วมันแบบมันไม่ติดนิ้วอะทุกคนเข้าใจป่ะมันเลือกสมมติกดนี้ไปก่อนมันจะไปมันก็คือรู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ได้ก็ยังจะเอา ก็เสียดาวกันไปเรื่อยๆเล่นประมาณสมมติคืนแรกเล่นประมาณ5 ตาชนะแค่ตาเดียวแต่ก็สนุกกันมากเพราะแบบเหมือนแบบ เหมือนแต่ละคนมันยัง ไม่ค่อยเจอเหมือนว่าตอนแรกมันไม่ค่อยรู้จักกันหมายถึงว่ายังไงเดียวบุ๊กอย่างเช่นบุ๊กกับเกรซเนี่ยแทบจะไม่เคยรู้จักกันเลยมั้งถ้าเจำไม่ผิดแล้วพอมาเล่นเกมใช่ไหมมันก็จะมีมุมที่แบบ เหมือนแต่ละคนโชว์ด้านเกรียนๆออกมาแล้วมันก็ขำกันมันก็มันก็ดู joy ๆกันดีอ่ะก็เลยเล่นกันไปแบบถึงดึกๆเลยแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ พอกินข้าวดึกๆเสร็จก็เลย นัดรวมกันที่ห้องออฟอีกแบบเล่นเกมต่ออะไรเงี้ย สนุกดี หนูโดนมิจฉาชีพหลอกเงินมาใครอะใครทำอะไรหนู ยังไงครับ อ๋อ สู้ๆครับ ทีหลังต้อง ไม่อยากพูดทีหลังต้องระวังเพราะคนเราพี่เข้าใจแหละมันก็ บาง moment มันก็ พูดยากนะมันก็ ทุกอย่างอ่ะมันบางทีมันก็ เขาเรียกว่าทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาบางทีเรา อาจจะ แบบเขาเรียกว่าคิดไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอ่ะมันเขาพี่เข้าใจมันโดนกันได้เราจะไม่ซ้ำเติมกัน แต่เป็นกำลังใจให้นะครับ พี่เตนี่เคยเอาพริกแกงเข้าอเมริกานะมาจอเขาได้ใช่ปะ ไม่งั้นกลัวไม่อยากทิ้งอ่ะเสียดายแต่ว่าแต่แกะกินไปแล้วดิ ได้อยู่ไหมอ่ะ รักพี่เต <laughs> รักเหมือนกันนะครับ Have you prepared or something อ่านไม่ทันนะ พี่เต you so busy, please take some rest. ใช่เดี๋ยว today I'll sleep 8 hours เพราะอยู่ที่นิเซโกะ หลับ ไม่ค่อยคะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช่ วันเกิดเพื่อนคุณอายุเท่าไหร่34ครับ 34 อะไรมันแบบ off day เดี๋ยวจะโดน ถ่ายกับแม่ปุ๋ย เป็นแฟนคลับแม่ปุ๋ยนะครับ แม่ปุ๋ยน่ารัก แม่ปุ๋ยพูดเก่งมากเลยอ่ะ จริงๆคือแบบคือแต่ว่าอันนี้ไม่ได้พูดเล่นแต่ว่าเตะ ที่ เตไม่ได้พูดในไลฟ์เนี่ยเก่งขนาดนั้นเตแบบเหมือนแบบ พูดไม่ถูกอะเตไม่ได้พูดอะไรเก่งขนาดเหมือนว่าไม่พูดเก่งขนาดนั้นอะแต่ว่าแม่ปุ๋ยอะไปดูว่าเขาดูเป็นแบบ เหมือนมาจากเนื้อแท้แบบไม่ต้องพยายามอะอย่างของตัวเองดูต้องแบบ เราก็ต้องอยากพยายาม connect กับแฟนๆของเราอยากพยายามพูดจนตอนนี้คนอื่นอาจจะคิดว่าเราไม่ได้พยายามแต่จริงๆลึกๆอะเตมีความพยายามอยู่นะแต่อย่างแม่ปุ๋ยอะดู energy ของคนที่แบบ เขาแบบมี energy ในการ คุยแบบกับทุกคนได้อย่างแบบสนุกลอยล่าเลยงั้นโดยเนื้อแท้อะแต่แบบแต่ชอบดูแม่ปุ๋ยแบบเวลาอยู่ในเจอในทวิตชอบหยุดดูตลอดเลย เราชมรูป เอากล้องมา ถ่ายรูปไม่ค่อยเยอะเลยนี่เซโกะถ่ายไม่ได้ใช้กล้องนี้เลยเพราะว่า วันๆที่บอกอะรูทีนก็คือตื่นเช้ามาวันนิวก็ไปเล่นก่อนแล้วใช่ไหมเตก็ออกไปแล้วก็ตามไปเล่นแล้วก็กลับมา5 โมงนิวก็เล่นถึงทุ่ม2 ทุ่มเตก็อยู่ในห้องก็ นอกจากตรงสกีมันก็ไม่รู้จะเอาพกกล้องออกไปถ่ายตรงไหนอะมันแล้วตอนสกีมันก็ถ่ายไม่ได้มันต้องใช้2มือก็เลย นี่ได้ให้ทุกคนดูยังอะ ฮูดมันบุบอะดูดิ เห็นปะ จะทำยังไงได้บ้างเศร้าสุดๆเลยอะ คือแต่ไม่รู้มันบุบไปตอนไหนแต่มันแบบ เคยจำได้ว่าฮูดของเลนไลกาเนี่ย แค่ฮูดอันเดียวเนี่ยถ้าจะซื้อใหม่มันน่าจะประมาณแบบ5 6 7 8 พันอะ เราจะใช้บุบบุบนี่ต่อหรือว่าเราจะ ซื้อใหม่ดีอะทุกคนดูดิ แต่เป็นโรคจิตที่เห็นอะไรไม่สมมาตรแล้วมัน หรือเราจะคิดว่ามันเป็นแบบวาบิซาบิ ศิลปะแห่งความไม่สมบูรณ์แบบ มันไม่สมบูรณ์แบบเกินไปป่ะอย่างเงี้ย น้องบุบ unique ดีค่ะ <laughs> ขอบคุณนะครับ You can say my name Day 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 what เดี๋ยวไปอเมริกาจะถ่ายรูปมาให้ดูเยอะๆพรุ่งนี้ก็จะไปร้านกล้องมือสองใครอยากพีอะไรไหมอยากฝากหิ้วอะไรไหม ตั้งใจละว่าต่อไปนี้จะไม่ขายกล้องแต่ก่อนชอบ ซื้อมาขายไปเปลี่ยนค่ายไปมาเดี๋ยวนี้จะแบบเก็บไว้เลยแล้วก็เราเบื่อๆแล้วก็สลับใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นตู้สะสมกล้อง อยากลองเป็นโปเกมอนอยากเป็นตัวไหนเอ่ย คาบิกอนไหม Can understand that it's okay your voice heal me I hope so. ที่วันนี้ส่งปีหน้า ได้เอาหนังสือ Enneagram มาอ่านนะครับ ป้ายยาไปแล้วนิวน่าจะไปซื้อตามแล้ว แต่แปลกใจเหมือนกันนะเห็นนิวสนใจศาสตร์ Enneagram แต่ว่ามันอีกศาสตร์หนึ่งที่แบบน่าสนใจแล้วมันก็ลึกซึ้งมาก มันทำให้เราแบบ ถ้ามาใช้อย่างถูกต้องมันจะแบบ เข้าใจเพื่อนมนุษย์มากขึ้นอะ ใช่ครับอีก5 นาทีเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวเธอจะไปอาบน้ำละ ตากฝนมาด้วยวันนี้ฝนตก ใช่ว่าน้องไม่เจ็บหูเหรอใช่เออใช่เจ็บโอ้ เนี่ยมันเราจะเจ็บเมื่อมีคนเตือนครับ วันที่เตอันนี้โดนเลือดไหลอะตอนแรกไม่เจ็บเลยพอเห็นเลือดไหลปุ๊บเราก็ร่างกายก็สมองเราสั่งให้เจ็บก็เจ็บเลยอะแต่ตอนแรกที่ไม่รู้ตัวก็ไม่เจ็บ ไหนใครจะให้เล่าอะไรให้ฟังอีกบ้าง เดือนTT TT 3 C ใครรู้บ้างว่าย่อมาจากอะไร เป็นแฮชแท็กของทริปนี้ของเดือนนี้ของเตครับคือ TT TT คือเตตะวัน3 C คือ 3 continent เป็น ต้นเดือนเป็นปี 2025 ที่เริ่มต้นด้วยการเหยียบ 3 ทวีป ตอนแรกจะเป็น 3 country ด้วยแต่มันมากกว่านั้นก็เลย 3 country แล้วตอนแรกจะเป็น 3 city เลยแต่ว่า city คือโหตั้งแต่เชียงใหม่อะไรมันเยอะไปหมดเลย แล้วก็มีไปแบบแวะลงนู่นลงนี่ TT34 ฝากติดตามแฮชแท็กด้วยนะครับเป็นเดือนมกราของเตที่ทำให้การ recap ปีที่แล้วยังไม่จบสักทีเพราะว่าแค่เริ่มต้นเดือนก็อยู่ต่างประเทศไปแล้วสัก20 กว่าวันได้ ตอนนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเตคิดถึง แกงเหลืองคิดถึงน้ำพริกกะปิ คิดถึง ปลาร้า คิดถึง เนื้อแดดเดียว คิดถึงกระดูกอ่อนหมูตุ๋น คิดถึงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย คิดถึงกะเพราเนื้อสับแห้งๆ คิดถึง ปลาจาระเม็ดทอดเจียมจิ้มซีฟู้ด อุ๊ <laughs> โทษได้ยินปะ ได้ยินปะ คิดถึงก๋วยเตี๋ยวไก่ คิดถึงหนูด้วยครับ WSKT เห็นพอดีเลย คิดถึงเลยครับกิมมี่กิมมี่ อยู่คนเดียวดูของดีๆเออเธอเล่าให้ฟังเออเธอเล่าให้ฟังไปแล้วปะ อยู่คนคือเตอยู่เดินทางคนเดียววันเนี้ยแล้วแบบมันช้าไปหมดเลยเตแบบ ต้องคอยดูว่า ของมันคือเตพูดกับตัวเองว่าอะไรวะเนี่ยของเยอะไปหมดแล้วก็เนี่ยหายทีละชิ้นสองชิ้นเพราะเหมือนเรา คือเป็นคนที่แบบไม่ยอมขาดของอะไรเลยในตัวเหมือนแบบต้องมีของทั้งที่จริงๆบางทีมันไปซื้อเอาแบบข้างหน้าก็ได้นึกออกปะไม่หมายถึงว่า แต่ชอบมีมันเป็นคนแบบต้องมีความอุ่นใจอะสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้อะชอบขนบ้านไปอะ ทุกคนให้ดูนี่ ตอนที่ไป fan meet ที่อิตาลี ผู้จัดเขาซื้อตัวพินอคคิโอให้เตมันเป็นตัวทั้งตัวเลย เป็นอย่าง ทีมงานอ่ะเขาซื้อให้เตเพราะเตไม่มีเงินสดมัน1 ยูโร สิ่งนี้เคยเป็นพินอคคิโอมาก่อนก็คือเป็นตัวเป็นหัวใช่ไหมครับแล้วก็มีจมูกแหลมๆแล้วก็มีตัวแต่ว่า ผ่านไปแล้ว10 วันตอนนี้เหลือแค่หัวแล้ว ตัวเพิ่งหล่นหายไปวันนี้จมูกหล่นหายไปตอนอยู่ที่เซโกะ เหมือนค่อยๆ เฮ้ย ใครขอกำลังใจครับ จมูกหล่นที่ โตเกียวครับ ตอนนี้น้องเป็นอะไรไม่รู้เป็น แต่ก็ยังมีเขียวว่าโลมาอยู่นะ เข้าใจใช่ไหมแบมชนิ ขอบคุณนะที่เข้าใจพี่ จุงจิงพี่เต้ส่งกำลังใจให้นะครับ พี่เต้เหนื่อยไหม มันเหมือนวันแรกๆกับเต้เหนื่อยนะวันช่วงแบบไป คือตอนแรกจะเหนื่อยมากเพราะว่าก่อนไปโรมอะไปถ่ายงาน3 วันติด เป็นงานที่แบบ ทั้งวันแล้วก็ตื่น หกแบบ นัดกอง6 7 7 โมงเนี่ย3 วันเลยอ่ะก็คือนอนนอนดึกนอนดึกนอนดึกตื่นเช้าตื่นเช้าเช้าแล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะบินไปใช่ไหมก็ต้องจัดกระเป๋าให้ทันซึ่งก็ กลับมาจากทำงานสับ3 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ต้องจัดกระเป๋าถึงแบบสุดจัดถึงตี 2ตี 3มั้งแล้วก็ไปสนามบินก็ไฟเช้าอีก พอไปถึงอิตาลีก็แบบ เราได้พักได้แป๊บหนึ่งวันสองวันแล้วก็ค่อยโชว์ใช่ไหมแต่ว่า โชว์เสร็จก็บินมาที่ญี่ปุ่นก็ปรับ time zone ไม่ทันเนี่ยมันนอนไม่ค่อยหลับหลังจากนั้นนอนงงๆไปหมดเลยอะ แบบเหมือนมันนอนก็ตื่นมาตอนแบบ ที่ญี่ปุ่นอะ ใจงงเลยอะเหมือน feel มันเหมือน ไม่รู้อะคือใจอยู่ญี่ปุ่นแต่ตื่นแบบบ่อยมากตอนกลางคืนอะ มันเลยเหมือนตอนนี้ไม่ค่อยเหนื่อยและชินละในวันนี้นอนแค่2 ชั่วโมงครึ่งยังพูดไม่หยุดเลย ขอ ครูฟรีนะครับพี่เติมใจอ่านหนังสือนะ สวดมนต์ก่อนนอนนะ นะครับ โอเคเดี๋ยวอีก5 นาทีเดี๋ยวไปละขออ่านอีกสัก500คอมเมนต์ไปละ พี่เต can you speak English? Just a little. I ate New York perfect cheese. New York perfect cheese คือไอ้นี่ปะไอ้ ขนมเบื้องปะขนมเบื้องชีสใช่ไหม อยากฟิตเนสอะ ไม่ได้ฟิตเนสเลยผอมมากเลยตอนเนี้ย แต่เอาจริงนี่ไม่ได้พูดเล่นนะ เนี่ยไอ้ถือจะ เดี๋ยวไปฟิลเตอร์ให้ดู จำได้ว่าตอนอิตาลีก็จะมีสิวอักเสบตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยมันมีฟิลเตอร์อยู่แต่ว่ามันก็กลบสิวไม่ได้หรอกเดี๋ยวฟังไว้เดี๋ยวลงในไอเอ็น แต่ว่า เนี่ยอาจจะมันยังมีรอยอยู่แหละเข้าใจได้แต่ว่า จะบอกว่าลาโรสอันนั้นอะมันนี้มันไม่ได้ขายของอันนี้แนะนำ คือเตเอาไปอยู่แล้วเตต้องถ่าย ที่เตเห็นว่าที่เตลงในอินสตาแกรมอะ มันหายจริงๆอะดูดิหมายถึงว่าสิวอักเสบ อันนี้มีขึ้นมาเม็ดใหม่เพราะว่าเมื่อคืนนอน2 ชั่วโมงมันเลยขึ้นไปหนึ่งแต่ว่าตรงที่เตเป็นตรงที่อิตาลีตรงเนี้ย เนี่ย ดูดิ อันนี้ยังเหลือรอยนิดหน่อยเพราะตรงนี้มันอักเสบแบบเยอะมันอักเสบเม็ดใหญ่อะ เดี๋ยวถึงอเมริกาน่าจะจางลงกว่านี้ คุยกับทุกคนจน เลิก มีข้างนอก เสียงไม่ชัดเหรอครับ พี่เต้ accompany what I can't read. Good night, Elson. How long will you be in Tokyo? Not for long. I'm gonna move to States, to San Francisco soon. But Magandang gabi. เสียงไม่ชัดเหรอครับ ล้นฟีดเอ้ยไปฝากแกล้นฟีดด้วยนะครับ ชอบเลย แต่ยังเกรงๆอยู่แหละแบบมันไม่ค่อยเฮ้ย เดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีขึ้นอีกเลย You say word of name เน้นมาก word แล้วครับ เขาสวยเขาสวยเขาสวย ได้จับโคโอไหมไม่เห็นมีเลยเนี่ยมีแต่ดิออกซี่อ่ะไล่ ก่อนจะตีตายตัวล่างที่มันเป็น ร่าง defense มันอะงง มันอึดอะไรขนาดนั้นอะงงอะมัน defense เยอะแล้วขนาดเตมี11คนอะยังไม่ได้เลยอะมันยังได้แต่วันนั้นเป็นแบบนานมากๆอะ พี่เตล่อมากอะ พี่ว่าละมานะไม่น่าล่อ หรือลา เสียงมันซ่าเหรอครับเอาใหม่หายยัง หายยัง ได้โหลดเรื่อง Witcher มาดูยังไม่ได้ดูเลยสุดท้าย ระบุให้เอ๊ะ น้องชื่อน้องดิวที่กันตั้งให้คือง่ำใช่รู้ได้ไงอ่ะ ดิวคือง่ำ ชอบแบบนี้มากเลยมันนิ่ม ซ่าเหมือนหนู ใช่ซ่าเหมือนโปรไฟล์หนูด้วยโปรกสัก พี่เจ please hug me ไปเชิญทางร้านอาหารไทยเพื่อนแม่ได้นะลูก จะได้ไม่ได้ครับแม่แต่อยากกินอาหารไทยอ่ะรู้ว่าตั้งแต่มาเนี่ย ไม่มีเข้าร้านอาหารไทยเลยอ่ะ ถ้าไม่ได้น้ำจิ้มของมายนะแต่แบบคิดถึงพริกแย่เลย อวยพรให้กดบัตรทันหน่อย กดวันไหนอ่ะ ขอให้กดทันนะครับบัตรเจอกันนะมีนา โอเคเดี๋ยวไปละทุกคนจะได้ไปนอนนี่เที่ยงคืนละ งั้นไปตื่นเช้าพรุ่งนี้ดีกว่า What?